แม่มดจ้าค่ะแม่มดจ้าทำอะไรหรอ
นั่นสิ
ข้าอยากเล่นจังเลย
ผมเล่นได้เลยค่ะ ช่วยจุดหน่อยนะคะ เมื่อกี้จุดไม่ติดพอดีเลย
โอ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะ อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดี ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เธอเข้ามาเล่นเล่นกับไฟ แบบนี้ก็ไม่เอา 'cause I'm a fire girl fire girl สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มแม่มดฝึกหัด เป็นตัวแทนการแข่งขันทักษะวิชาการ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันการศึกษาเอกชนภาคเหนือ ครั้งที่ 10 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ จังหวัดเชียงราย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การแสดง Science Show ของโรงเรียนสหคริสเตียน จังหวัดอุตรดิตถ์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สวัสดีค่ะแม่มดปิมค่ะ
สวัสดีค่ะแม่มดจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะแม่มดแม่ค่ะนะคะ
เชิญพับกบ
แฮ่
พบกับ
เฮ้ย
ถูกแล้วค่ะ การแสดงของพวกเราได้เลย
ไปกันเลย
เอ๊ะ เมื่อกี้ทั้งสองคนทำอะไรกันคะ เล่นกับไฟเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะ
วิไม่ได้จะเล่นกับไฟนะคะ เมื่อกี้จ้ากำลังจะทำการทดลองผักบุ้งติดไฟนั่นเองค่ะ
หาผักบุ้งติดไฟ
สงสัยใช่ไหมล่ะคะงั้นเรามาเริ่มทำกันเลย
ไปกันเลย
ชื่อว่าผักบุ้งติดไฟ เราต้องใช้ผักบุ้งค่ะรบกวนหน่อยนะคะแม่มดปิม
ได้เลยค่ะแตน
ต่อไปเราต้องใช้ขวดลูกชมพู่ค่ะ รบกวนหน่อยนะ
ได้เลยค่ะ
ต่อไปจ้าจะนำสารที่มีชื่อว่า
ว้า
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นั่นเองค่ะ
หู เอ๊ะทำไงต่อล่ะคะเนี่ย
ต่อไปจ้าจะให้แม่มดปิมสับผักบุ้งเลยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่ะ เรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นค่ะ
อะไรเหรอคะ
ขอหายตัวแตนแตนมาแล้วค่ะ
อุ้ยไปเตรียมมาตอนไหนคะเนี่ย
เมื่อกี้ค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยเราจะไปทำหมูทะ
โอ้โหอะไรเนี่ย ที่แท้ก็ห่วงกินนี่เอง
ไม่ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปจ้าจะใส่สารที่มีชื่อว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ตามลงไปเลยนะคะ
ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเลย
ระวังด้วยนะ เดี๋ยวหก ใส่ลงไปให้ท่วมเลยนะ
เอ๊ะแล้วมันจะติดไฟยังไงเหรอคะ
นั่นสิ
เอ๊ะตะเกียงแอลกอฮอล์หายไปไหนคะแม่มด
เอ๊ะ
คือเราเอาไปไว้บ้านนะคะ เพราะว่าบ้านเราไม่มีตะเกียงอ่ะ
มันใช้แทนตะเกียงน้ำมันไม่ได้นะคะ โอ้ยถ้าชอบขนาดนี้เนี่ย จุดเลยค่ะ
จุดเลยใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ เล่นกับไฟเลยค่ะชอบชอบเลยค่ะ
เอ๊ะว่าแต่จะทำยังไงต่อล่ะคะ
ใจเย็นๆค่ะ เรามีอาวุธลับอีกหนึ่งอย่างค่ะ
หาอาวุธลับ
นั่นก็คือ
คือ
ตกนั้น
แทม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 
ธูปนั่นเองค่ะ
หาธูปเหรอ
เราก็จะนำธูปเนี่ยมาเผาก่อนนะคะ
เกรียมๆเลยไหมคะ
เกรียมๆเลยค่ะ เหมือนที่เรากินหมูกระทะเมื่อวานไงคะ
อุ้ยคิดแล้วหิวเลย
ดับก่อน
อืม
ต่อไปเราจะนำธูปเนี่ยจี้ลงไปเลยนะคะ อย่าให้โดนไฮโดรนะ
หูยสุดยอดไปเลยค่ะ
เจ๋งใช่ไหมล่ะคะ
เอ๊ะว่าแต่ประโยชน์ของมันล่ะคะ
เอ๊ะ
เฮ้ยไฟดับแม่มดจ้าทำไงดี
อย่าเพิ่งใจเสียค่ะ อย่าเพิ่งใจเสีย
โอ้ยมันมีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง
ใช่ไหมล่ะคะ เมื่อเราต้องการตัวเลือกอื่นในการจุดไฟ เราสามารถใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กับผักบุ้งที่หั่นแล้วเนี่ยใช้แทนได้ค่ะ เนื่องจากในผักบุ้งมีซัลเฟอร์และแมกนีเซียมอยู่ เมื่อเจอไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงไปทำให้เกิดปฏิกิริยาและสร้างออกซิเจนขึ้นมา และออกซิเจนก็เป็นตัวช่วยในการติดไฟนั่นเองค่ะ
โห มีประโยชน์เพิ่มเติมอีกไหมคะเนี่ย
อันที่จริงในชีวิตประจำวันของมนุษย์ธรรมดาเนี่ย หาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ยากมากเลยค่ะ ซึ่งวิธีเนี้ยจะใช้ในการทดลองในแลบเท่านั้นนะคะ
โอ้สุดยอดเลยนะคะเนี่ย
เจ๋งสุดๆเลยค่ะ
เราต้องเก็บของแล้ว
เนอะสิเนาะ เอ๊ะ เห็นผักบุ้งแล้วหิวเนาะคะแม่มดเข้า
อยากกินผักบุ้งไฟแดงจังเลยอะถ้าผักบุ้งไฟแดงลอยมาได้ก็คงจะดี
อุ้ย เราคิดอะไรออกแล้วค่ะ
อะไรเหรอคะ
อยากรู้ใช่ไหม เราจะมาทำของลอยได้กันค่ะ
ฮะลอยได้
อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าคืออะไร
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้มากเลยค่ะ
ลายไข่นั่นเองค่ะ
ฮะ ไข่
อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าไข่เนี่ยมันจะลอยได้ยังไง
นั่นสิคะมันจะลอยยังไงคะเนี่ย
งั้นเราจะให้ทั้งสองคนมาช่วยกันทำนะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะให้แม่มดข้าวและแม่มดจ้านะคะนำบีกเกอร์เปล่ามาวางไว้ข้างบนโต๊ะได้เลย
ได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ แล้วคราวนี้ก็เป็นตาของเราแล้วนะคะ เราก็จะเอาไข่ไก่สดเนี่ยใส่ลงไปในบีกเกอร์ทั้งสองใบเลย ค่อยๆวางนะคะ เดี๋ยวไข่จะแตก
โอเคค่ะ ไงต่อเหรอคะไม่เห็นจะลอยเลย
ค่ะแม่มดปี
อุ้ยอย่าพึ่งค่ะ เรามีน้ำพิเศษ
ฮะ
น้ำพิเศษได้แล้วค่ะ นี่นะคะ มีสองใบเลย
ไปเลย
ทำยังไงคะเนี่ย
เราจะมาให้ดูบีกเกอร์แรกกันก่อนค่ะ ทุกคนใส่พร้อมกันเลยนะ เอ๊ะ เป็นยังไงคะ
ไม่เห็นจะลอยขึ้นมาเลยนะคะ แม่มดปิ
เอ๊ะแต่เหมือนจะลอยอยู่นะคะอันเนี้ย
อ้าว
เอ๊ะ
เฮ้ยมันลอยช้ามากเลยค่ะ ทำไมมันเป็นไปได้ยังไงคะเนี่ย
นั่นสิ
อ้าว
แล้วอันนี้จะลอยเหมือนกันไหมคะ
คะ
ต้องรอดูแล้วค่ะว่าอันที่สองเนี่ยจะลอยไหม
ลอยไหมนะ
เอ๊ะ
อ้าว
เอ๊ะอันที่สองทำไมมันไม่ลอยล่ะ
ทำไมอันนี้ไม่ลอย
อ้
คะ
ทำไมมันไม่ลอยคะ
าวสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะ เราก็จะมาอธิบายกันค่ะ บีเกอร์แรกนะคะ เนื่องจากบีเกอร์แรก เราได้ผสมสารละลายโซเดียมคลอไรด์เข้าไปค่ะ ผสมกับน้ำเปล่า จึงทำให้ความหนาแน่นมากกว่าไข่นะคะ ไข่จึงลอยขึ้นมานั่นเอง ส่วนบีเกอร์ที่2เนี่ยเราใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดาเลยค่ะ ความน้ำเปล่าเนี่ยมีความหนาแน่นน้อยกว่าไข่ค่ะ ไข่จึงจมลงไปเลยค่ะ
หูอย่างนี้นี่เองค่ะ แล้วสามารถยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันอะไรได้อีกไหมคะ
ได้ค่ะ เราจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ อย่างเช่นการฝึกว่ายน้ำ เช่น แม่มดข้าวเนี่ยให้แม่มดข้าวว่ายน้ำในทะเลนะคะ ส่วนแม่มดจ้าเนี่ยฝึกว่ายน้ำในแม่น้ำ ทุกคนทายกันสิว่าใครจะพยุงตัวได้ง่ายกว่ากัน
อ๋อ รู้แล้วค่ะ แม่มันข้าวเอง
ฮะ ถูกต้องแล้วค่ะ
รู้ได้ไงคะ
ก็เพราะว่าในทะเลนะคะมันเค็มนั่นเอง มีเกลือมากเลยทำให้พยุงตัวได้ง่ายค่ะ
แต่ว่าในแม่น้ำเนี่ยมีเกลือหรือว่ามีน้อยกว่าใช่ไหมคะ ก็เลยพยุงตัวยากกว่า
ถูกต้องแล้วค่ะ
แล้วการทดลองเนี้ยยังมีทฤษฎีที่มีประโยชน์กว่านี้อีกไหมคะ
โอ้ยมีประโยชน์มากเลยนะคะ ถึงจะเป็นการทดลองง่ายๆเนี่ย แต่ว่าเรานำทฤษฎีความหนาแน่นและทฤษฎีพยุงเนี่ยไปใช้ในการสร้างเรือได้อีกด้วย
โอ้สุดยอดไปเลยค่ะ
เก่งสุดๆเลยค่ะ
ใช่ไหม แต่เราต้องเก็บแล้วนะ เฮ้ยแม่มดข้าวคะแม่มดจ้าอยู่ไหนอะ
เฮ้ย เอ๊ะแม่มดจ้าอยู่ไหนคะแม่มดจ้า
ช่วยด้วยค่ะทางนี้ค่ะ
เอ๊ะสีอะไร
เอ๊ะ นั่นสีอะไรอ่ะ
คือจริงๆแล้วเข้าไปค้นห้องแม่มดข้าวมาค่ะ
แล้วค้นห้องเราทำไม
เราจะไปหาผักบุ้งค่ะแต่หาไม่เจอเห็นอะไรคล้ายๆผักบุ้งก็เลยหยิบมาค่ะ
อ้าวแล้วทุกสองคนจะคุยกันแบบมืดๆเหรอคะแม่มดข้าวช่วยด้วย
แม่มดข้าว
เดี๋ยวเราช่วยนะคะ เราจะมาทำน้ำเรืองแสงกันเถอะ
หาน้ำเรืองแสง
ใช่แล้วค่ะ อย่างแรกนะคะ เขาก็จะให้แม่มดปิมเอาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ขึ้นมาค่ะ
ได้เลยค่ะ
เราก็จะให้แม่มดจ้านะคะเอาฟีนิลออกซาเลตเอเทอร์ขึ้นมาค่ะ
ได้เลยค่ะอันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่หน้าตาแบบนี้
และอย่างสุดท้ายนะคะ แม่มดข้าวก็จะเอาขนลูกชมพู่เปล่ามาค่ะแป๊บนึงนะคะ
ยังไงล่ะคะเนี่ย
ไงต่อ
แล้วก็จะให้แม่มดปิมและแม่มดจ้านะคะ เอาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์และฟีนิลออกซาเลตเอเทอร์นะคะ ใส่ลงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะทำพร้อมกันใช่ไหม
พร้อมกันเลยนะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ
โอ้ย
อุ้ย
มันเริ่มเรืองแสงแล้วนะคะเนี่
นั่
สิ
ยังมีวิธีทำให้มันเรืองแสงมากกว่านี้อีกนะคะ
จริงเหรอคะ
จริงเหรอคะ
นั่นก็คือเขย่าค่ะ
โอ้
โอ้
ย
สุดยอดไปเลยค่ะ เจ๋งสุดๆ
ใช่แล้วค่ะ
เอ๊ะอยากรู้อ่ะ ขออธิบายอีกทีได้ไหมคะ
มันทำได้ยังไงคะเนี่ย
ก็เพราะว่าฟีนิลออกซาเลตเอเทอร์นะคะ มีความสว่างอยู่แล้วนะคะ แล้วมาเจอกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ ก็จะเพิ่มความสว่างมากขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม
แล้วมันยังมีประโยชน์มากกว่านี้ไหมคะ นอกจากช่วยเราเมื่อกี้ตอนไฟดับอะ
มีค่ะ ช่วยในการกู้ชีพค่ะ เช่นเรือประมงเขาจะมีแท่งเรืองแสงอย่างนี้อยู่
โอ้
โอ
ใช่
ยเจ๋งมากเลย
้
เราจะเน้น เราจะใช้แสงสว่างไม่มากแต่เน้นยาวนานค่ะ
อืม
แต่ว่าให้เราไม่ใช้ไฟธรรมดาเนี่ย ถ้าสว่างเกินไป บางเหตุการณ์จะเป็นการรบกวนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ย
อืมสุดยอดไปเลยเฮ้ย
เจ๋งสุด
ทุกคนว่าเราลืมอะไรไหมคะ
เรามีเรียนวิทยาศาสตร์ตอนเช้าค่ะ
เอ้ยอย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ก่อนไปพวกเราขอฝากข้อคิด
จุดประกายความคิด
พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
สู่อนาคตอันสดใส
ของพวกเรา ขอบคุณค่ะ